ยิ้มแย้มแฟมิลี่
ยิ้มแย้มแฟมิลี่
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแม่ปุ๋ยจะมาโชว์
จนกว่าเราจะได้อีกกล่อง
แม่ปุ๋ยสั่งชุดจานชามเซรามิก
อีกสองกล่อง
อ่า
สั่งจนลืมเลย
ระวังลูกระวังแม่ถือกรรไกรอยู่
มาเขาทำงาน
เพราะว่ากว่าจะมาถึงบ้านเรา อุ้ยระวังมันแตกระวังแตก
มันเป็นจานนะระวัง
ระวังแตก
ระวังนะ
อุ้ยมีห่อมาอย่างดีเลยอ่ะ โอ้ยมีถ้วยเล็กด้วยน่ารัก
แต่ละคนอยากเห็น
นี่เขาซื้ออย่างดีเลยนะเนี่ย
เอามาใส่ โอ้ได้ไหม
ระวังนะ ไม่ใช่มา
โอ้ยกลัวมันแตก
กว่าจะถึงแล้วมาแตก
อ่ะดึงออกงี้รูปอะไรนะ
โหเขาห่อมาอย่างดีนะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เย้
เออเดี๋ยวขอดูหน่อย
เอาวางวางเธอวางเธอ
น่ารักมากเลย
อันนี้เหมือนใส่นักเก็ตแล้วนี่ใส่น้ำจิ้มค่ะ
เฮ้ยน่ารัก
น่ารักเอาลุ้นนะอ่ะระหว่างที่รอหนูยิ้มหนูแย้มอันนี้เห็นชัดเลยเป็นช้อนสแตนเลส
เฮ้ย
หนูยิ้มจะเสร็จแล้วดูดูดูหนูยิ้ม
ช้อนโอ้ยน่ารักลายน่ารัก
อ้ายน่ารักเหมือนกัน
โอ้
น่ารักเหมือนกันแม่ปุ๋ยสั่งอย่างละแบบสองยังไงก็ไม่รู้
เอ้ยลายสวยลายสวย
อันนี้ล่ะเฮ้ยไดโนเสาร์
อ้ายไดโนเสาร์
เฮ้ย
อ่ะตัดอีกใครจะได้รูปอะไร
อ่ะหนึ่ง
อุ้ยของหนูแย้มเห
เยอะ
ให้ทายว่าเป็นอะไร
รอ
ไม่รู้
เฮ้ย
ไม่รู้
เฮ้
ว้า
ย
ว
น่ารักสีแดง
จานไดโนเสา
อ๋อนี่จานถ้วยอ่ะฝั่งหนูยิ้มเร็วเฮ้ย
ร์ อุ้ยแดงแดงไปมาระวังตัดมือตัวเองแค่นั้นแหละ
เฮ้ยนี่น่ารักมากเลยอ่ะ
อันนี้ใส่น้ำจิ้มค่ะนี่แบบใส่
เปื้อนมากเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวไปล้างอีกทีหนึ่ง
ไหนอ่ะ
มันแยกให้แต่เป็นชิ้นเดียวกันจับไม่ต้องถือเสียเวลาถือน้ำจิ้มมาอย่างเงี้ย
อ๋อ เอ้ยเป็นลายน่ารักอ่ะ ทำลายน่ารัก
ถือ
เอาหนู
จัง
อันเดียวจบ
แย้ม มาเดี๋ยวแม่ปุ๋ยช่วย
นี่
ว้ายอ่ะช่วยให้ป๊า
ว้าว
ไหนก็ดูหน่อยโอ้โหพ่อบอกเลยว่า
อะไร
สุ่มเสี่ยงสุดๆถ้ามันจะแตกอ่ะมันจะแตกไอ้พวกเนี้ยเนี่ยมันจะบิ่นเวลาชนกันเนี่ย
เอออย่างเงี้ยน่ารัก
โอ้เป็นเซตแบบน่ารักมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวรอดู
อันนี้ไม่ได้เข้าพวกเลย
ใช่อันนี้ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวลองดูก่อน
แต่มันแดงแดงแดง
คนคนไหนจะแกะได้ก่อนระวังนะ
หนูยิ้มหนูแย้มก็คือฝึกใช้กรรไกรมานานแล้วนะครับก็เลยใช้กรรไกรจริงได้
แม่ปุ๋ยก็เลยปล่อยให้ เอาแล้วนะออกมาแล้วนะ
สวยแน่
ว้าว
เฮ้ยน่ารัก
อันนี้เป็นสีเหลือง
วางตรงนี้
อันนั้นเป็นสีแดง
ต้องไปทำเฟรนช์ฟ่รายอะไรมาใส่ดู
นี เฟรนช์ฟรายนักเก็ต
นี่มันมากตอนนี้เหลือแต่ของหนูแย้มแล้ว
เอ้ยมาใส่ดิน้ำจิ้ม โห
ว้าวตัวใหญ่มาก
ว้า วตัวใหญ่มาก
ว้าว
ใหญ่จนหนักเลย
อันนี้เป็นเซตเดียวกัน
เนาะ อันนี้อันนี้อันนี้คล้ายกันนะ
อันนี้ทำยังไงอันนี้นี่ เนาะ อันนี้เล็กใหญ่ ใหญ่เล็กแม่ปุ๋ยมันน่ารักอะดูสิ
หนูยิ้มอยากได้อันนี้ยิ้มอยาก
แพงไหมอ่ะ
โอ้
ใช้อันนี้ก่อนเลย
โอ้โอ้โอ้ใจเย็นๆค่ะโอ้
ดูมาลุ้นกันว่ามันจะแตกภายในอีกกี่วัน
น่ารักไหม
เออ่
นี แล้วหนูยิ้มหนูแย้มช้อนหนูยิ้มหนูแย้มลองแกะดู
ช้อนเอ้ยช้อนน่ารักนะ
นี่ไง
ซื้อมาจากไหนเนี่ยประเทศอะไรเนี่ย
อุ้ยน่ารักยิ้มแย้ม
ไหน ขอลายแมว
อันนี้เป็นลายกระต่าย
อยากได้ลายแมว
ลายหมี
นี่แหละช้อนเหรอ
เห็นไหมคะอุ้ยพ่อบอมที่จับเสียงแตกมากที่จับไม่ใช่พลาสติกนะเป็นเซรามิก
โอ้โห
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
คือเขาเหมาะสำหรับ บางทีแบบ โชว์มีแบบนานๆทีอะไรเงี้ย
เออนานาหยิบมาใช้
ก็คือไม่ใช่ว่าจะเล่นไปแล้วก็โยนทิ้งไปเรื่อยไม่ได้มันจะแตกง่าย
แน่
เพราะเราต้องรักษาเพราะมันน่ารักเดี๋ยวถ้ามีเมนูอะไรก็เอามาใส่ดูแล้วกันนะมันจะสวยไหม
ใช่เดี๋ยวแม่ปุ๋ย ฮะ เรื่องใส่เพลทไปใส่เลย
วาย
ใส่เพลทในปากใครที่อยากได้แม่ปุ๋ยต้องขอโทษเลยว่าแม่ปุ๋ยจำไม่ได้จริงๆว่าสั่งจากร้านไหนแต่แม่ปุ๋ยเชื่อว่าใน
สั่งจนลืม
Shopee Lazada ในอินเทอร์เน็ตมีเลยว่าถ้วยจานชามชุดเซรามิกโอเคงั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะคะ
อันนี้มันใหญ่แล้วก็เล็กลงมาเล็กลงมาเล็ก
เสร็จแล้วเหรอคะ
โชว์หน่อย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อ้าปากหน่อย
เออฟันหลุดด้วยอ่ะปาก
อุ้ยฟันหลุดนี่
จ้า บายบาย
บ๊ายบาย